ในวันที่ 26 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณ ทางทีมงานสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หน่วยจัดการจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดกิจกรรมติดตามผลของการปฏิบัติงานของคณะทำงานโครงการสร้างเสริมสุขภาพขนาดเล็ก พ.ศ. 2565 ประเด็นสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนบ้านขิงแคง หมู่ที่ 10 ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ณ จุดรวมพลกกค้อ หรือลานออกกำลังกายบ้านขิงแคง ในวันนี้ตรงกับวันตรวจสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุในหมู่บ้านขิงแคง โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หนึ่งในภาคีร่วมดำเนินงาน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของโครงการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนบ้านขิงแคง เพราะนอกเหนือจากการสร้างเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตแล้ว สุขภาพช่องปากฟันก็เป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นกัน ต่อมาเป็นการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของคณะทำงาน โครงการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนบ้านขิงแคง เริ่มด้วยการทบทวนโครงการ การทำงานของคณะทำงาน และร่วมพูดคุยกับกลุ่มเป้าหมายในกิจกรรมการดำเนินการสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งแผนกิจกรรมที่คณะทำงานได้สร้างไว้ ประกอบด้วย การเต้นแอโรบิก เต้นคีตะมวยไทย เข้าวัดฟังธรรมเทศนาทุกวันพระ หรือจะเป็นการฟ้อนรำตามงานต่างๆ เช่น งานทอดเทียนโฮมผู้สูงอายุชุมชนบ้านขิงแคง งานแซ่บซิ่งอีสานตลาดแตก เป็นต้น ทั้งนี้ผู้สูงอายุมีความรู้และความตระหนักในการสร้างเสริมสุขภาพตนเอง โดยเกิดข้อตกลงร่วมกันกับผู้สูงอายุในการเข้าร่วมกิจกรรมตามแผนที่คณะกรรมการได้ออกแบบไว้ ซึ่งผู้สูงอายุมีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพตนเองที่เหมาะสม เช่น การออกกำลังกาย การบริโภคอาหาร และในบันไดขั้นที่ 3 ชมรมผู้สูงอายุมีความเข้มแข็ง สามารถทำกิจกรรมได้ตามข้อตกลง และสามารถติดตามผลการดำเนินงานของชมรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชมรมผู้สูงอายุมีการทำกิจกรรมหรือดำเนินการตามข้อตกลงร่วมกันของผู้สูงอายุในการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ สังเกตจากกิจกรรมข้างต้นที่ได้รวมกลุ่มผู้สูงอายุทำกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางคณะทำงานจัดขึ้น คือการตรวจวัดปริมาณความเค็มและความหวานในอาหารที่ผู้สูงอายุได้บริโภค โดยทำการตรวจในกิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ ทำให้ผู้สูงอายุได้ตระหนักในการบริโภคอาหารที่เหมาะสมอีกด้วย จากการรายงานข้างต้น พบว่า โครงการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนบ้านขิงแคงหมู่ที่ 10 ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ดำเนินกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนบ้านขิงแคงอย่างเต็มกำลัง ถือเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างเสริมสุขภาพตนเอง